ของคุณเป็นทางททบห้า ส่วนของดิฉันเป็นเรื่องของกองทัพบกค่ะชวนเที่ยวงานวันเด็กนะคะซึ่งปกติเนี่ยทุกปีจะจัดที่พลมสองใช่ไหมคะวันนี้ไม่ต้องมาแล้วนะคะพลมสองถ้ามาโล่งค่ะ
ใช่ ครับ ไปไหน?
ไปที่นี่เลยค่ะกองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนินนอกนะคะไปกันได้เลยค่ะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะซึ่งความพิเศษของปีนี้นะคะทางผู้บัญชาการทหารบกค่ะเปิดพื้นที่ให้เด็กๆนะคะได้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติและกำแพงอนุสรณ์กองทัพบกนะคะซึ่งก็จะมีการจัดแสดงนะคะในเรื่องของความรู้นะคะด้านประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการของกองทัพบกตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะของหน่วยทหารที่ใช้ในกิจการป้องกันประเทศและการช่วยเหลือประชาชนนะคะนอกจากนี้นะคะในงานยังมีการสาธิตการดำรงชีพในป่าการแสดงยิงปืนฉับพลันนะคะรวมไป้ถึงการแสดงของสุนัขทหารนะคะแล้วก็การแสดงรำมวยไทยเป็นต้นนะคะนอกจากนั้นยังไม่พอค่ะยังร่วมกับภาคเอกชนนะคะเตรียมของรางวัลมากมายนะคะเพื่อมอบให้กับเด็กๆที่จะมาร่วมกิจกรรมค่ะสำหรับเด็กๆนะคะที่อยู่ในส่วนของภูมิภาคคืออยู่ในส่วนของต่างจังหวัดเนี่ย
โอ ครับ โอ้โฮ ครับ
ก็สามารถร่วมกิจกรรมได้นะคะที่หน่วยขึ้นตรงกองทัพบกนะคะอาทิเช่นค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมานะคะค่ายบุรฉัตรจังหวัดราชบุรีค่ะ
โอ้ มีเพียบจริง ๆ นะครับ สำหรับงานวันเด็กวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็หยิบเฉพาะบางส่วนนะ ที่เรียกว่าเป็นไฮไลต์หรือว่าน่าสนใจเนี่ยมานำเสนอกัน จริง ๆ ก็สนุกทุกที่แหละ ของรางวัลเยอะทุกที่
ที่แน่ๆเตรียมร่มไปด้วย
เออ เพราะ
เผื่อแดดร้อนหรือ่
ใช
เผื่อฝนตก
ถูก